ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเบสเนี่ยนะครับนะก็วันนี้นะฮะจะมาแกะกล่องพรีวิวกันอีกแล้วนะครับกับมือถือ Poco F เจ็ด นะครับผมตัวนี้ เอฟ เจ็ด ธรรมดานี่เองนะฮะก็เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆเลยแล้วก็เพิ่งสั่งกันมาสดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องให้ดูกันนะครับผมนะก็ เดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมตัวนี้นะครับผมก็เพิ่งสั่งมาเลยนะครับกดโค้ดมาได้พอดีนะตัวนี้ราคาต้องบอกว่าดีมากนะครับเปิดตัวมา อ่าจริงๆราคาเขาเปิดตัวมาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะแล้วก็อันนี้มันมีโปรนะครับแต่ว่าทีนี้ผมก็ได้ซื้อหลังวันที่ยี่สิบห้าไปวันนึงนะครับซื้อวันที่ยี่สิบหกนะก็ได้มาในราคา หมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับโอ้โหโคตรโชคดีนะครับได้มาไม่ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โอ้โหอย่างคุ้มนะครับ ก็เปิดมานะครับเจอตัวเครื่องแต่ว่ายังไม่เปิดนะเปิดเคสดูก่อนแล้วกันนะ ก็มีเคสอยู่ข้างในให้เหมือนกับ Poco รุ่น ก่อนๆนี้นะครับแล้วก็เป็นเคสแบบยุคใหม่นะครับก็เป็นเคสแบบด้านแบบนี้นะครับแล้วก็จริงๆเนื้อดีมากเลยนะเนี่ย ดีกว่าเคสใสนะครับถ้าเคสใสเนี่ยผมมองว่ามันจะเหลืองนะในระยะยาวเนาะตัวนี้สามารถใช้ได้ยาวๆเลยตัวนี้นะครับเป็นสีเทา แบบออกมันๆหน่อยนะครับผมว่าเนื้อดีเลยนะ แล้วก็มาดูเครื่องกันดีกว่านะเปิดมานะเจอหัวชาร์จแน่นอนอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ให้เก้าสิบวัตต์เลยนะครับผมแถมมาให้ในกล่องนะแล้วก็ สายชาร์จนะครับเป็น ยู เอส บี A Type C นะครับผมแต่ยังไม่ได้เป็น ซี ทู ซี นะ แต่ก็โอเคแหละให้มานะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ แกะมาฟืบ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 ตัวนี้นะต้องบอกว่าผมสั่งมาเป็นสีขาวนะเพราะว่าสีแบบอ่าสี limited ของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยนะแต่ว่าหมดนะก็เลยได้สีขาวมาแทนนะครับผมก็จริงๆสีขาวนี่สวยมากนี่ เนื้อดีด้วยนะเนี่ยสัมผัสดีมากนะครับเป็นแบบขาวด้านนะฝาหลังเป็นแบบด้านๆเลยนะครับ เนื้อดีมากนะวัสดุดีมากนะขอบเครื่องเนี่ย เป็นแน่นอนเนี่ยจับดูเนี่ยเป็นอลูมิเนียมวัสดุเขาเนี่ยค่อนข้างโอเคมากเลยอ่ะดีมากเลยนะดีกว่า จี ที สามสิบ Pro ของ Infinix ที่ผมได้มาอีกนะแต่ตัวนั้นเขาเบาเนาะตัวนี้ก็จะหนักขึ้นมาหน่อยนะ ตอนนี้นะครับลำโพงด้านล่างหนึ่งตัวถาดซิมด้านล่างพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับด้านบนไม่มีอะไรนะครับลำโพงคู่นะแต่ลำโพงอีกตัวนึงอยู่ในลำโพงสนทนานะครับด้านข้างมีปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power นะครับอยู่ด้านเดียวกันเนาะก็ถือว่าดีมากนะ คือเนื้อสัมผัสดีมากนะครับ วัสดุดีจริงๆนะครับ กล้องตัวนี้ไม่ใช่ไฟนะ เขาเป็นเหมือนว่าทำเป็นลายสีเขียวสะท้อนแสงด้านในนะ ขอบกล้องตรงนี้วัสดุดีมากนะ เป็นแบบบากตรงกลางนะ ทำให้ดูเท่นะ ขอบเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ดีเลย เนื้อสัมผัสดีมากนะ สำหรับวัสดุนะ ชอบมากเลยอะ เดี๋ยวดูด้านในกันอีกสักหน่อยนะ เดี๋ยวผมไปตั้งค่าแป๊บหนึ่ง ก็โอเคเรียบร้อยตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ทัชดีมากนะครับ ฟิล์มที่เขาแถมมาจากโรงงานเนี่ย ทัชลื่นมากนะครับ ของ Poco ตัวนี้นะ ทัชลื่นมากเนี่ย โอ้โห สไลด์แบบติดนิ้วมากนะครับ ถ้ามือไม่เป็นเหงื่อไม่เป็นอะไรเนี่ย คือทัชดีมากนะครับ หน้าจอ ตัวนี้หน้าจอ AMOLED แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็เดิมๆเนี่ย สีเขาจะไม่ค่อยสดนะ ต้องเข้ามาปรับนะ ผมก็แนะนำให้ปรับเป็นแบบอิ่มสีก็ได้นะ จริงๆ ค่อนข้างสีค่อนข้างดีเลยหน้าจอ อัตรา refresh rate นะครับ ตั้งได้นะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ แต่ว่า default เขาตั้งมาเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็เข้าไปปรับได้นะ เลือกปรับเข้าในแอปได้นะครับ ในแอปเราจะจะให้มันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ไหมอะไรแบบนี้นะ ตัวนี้ก็เป็น Hyper โอ เอส นะครับ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผมนี่เวอร์ชัน Android นะครับ เวอร์ชัน สิบห้า นะครับ ตัวที่ผมได้มาเป็น แรม สิบสอง นะครับ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นะ ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ ต่อการใช้งานนะ คือหน้าจอใหญ่มากอะหน้าจอแบบเขาออกสไตล์กว้างๆนะ จะไม่ได้ยาวนะฮะ เรื่องของกล้องนะ จริงๆ เทสกันสักหน่อยนะ ลองถ่ายกล่องดูก่อนแล้วกัน อ่า โอเค โอ้อุ้ยกล้องดีนะครับ กู้กล้องถือว่าดีนะ อืม แจ่มเลย เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง นะครับ เซ็นเซอร์ของเขาเนาะ อันนี้ถ่ายแมวข้างนอกห้องมา แต่รายละเอียดเนี่ย จริงๆไม่ได้ซูมเข้าไปเนี่ย ไม่ได้คมเท่าไหร่นะครับ ก็วิดีโอนะครับ กล้องหลังถ่ายได้สูงสุดนะครับ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะ ก็กล้องหลังนี่โอเคเลย แต่ส่วนกล้องหน้านะครับ เขาจะถ่ายได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เท่านั้นนะ ตัวนี้ไม่เหมือน จี ที สามสิบ Pro ของ Infinix นะครับ ที่เขาถ่ายได้ โฟร์ เค สามสิบ เลยนะสำหรับกล้องหน้า ภาพนิ่งนะครับ กล้องหน้านี่ลองถ่ายหน้าตัวเอง เออเออหน่อย ก็จริงๆดีนะ รายละเอียดดีนะครับ แต่สีเขาจะแหม่งๆหน่อย โหมด Portrait นะครับ เบลอหลังได้ค่อนข้างเนียนนะ เนี่ย แจ่มเลยนะครับ แต่ skin tone เนี่ยจริงๆยังไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่เนาะ มันจะออกซีดๆนิดนึงนะครับ อืม จริงๆโดยรวมเนี่ยดีมากๆนะครับ ผมชอบตรงที่จอเขาค่อนข้างกว้างเลยนะครับ เน้นกว้างนะ จะไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะ เขาจะเน้นกว้างๆ แล้วก็การจับก็ถนัดมือดีนะครับ น้ำหนักก็มีพอประมาณแต่ balance ของเขาค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวลองใส่เคสให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ เคสนี่เลยอ่าค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ดูดีเลยเขาคุมกล้องได้ดีนะ สำหรับอ่าขอบกล้องตรงเนี้ย เขาทำได้ดีเลย แล้วก็ผิวสัมผัสเคสสไตล์เคส Poco หลังๆเขาก็จะ จับแล้ว เนียนมือดีนะฮะ ดีเลย ค่อนข้างดีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเต็มนะ บาย